แม่นาวาพาเข้าครัวเฮ็ดหยังก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บมื้อนี้สิพาเฮ็ดไก่ทอดน้ำจิ้มแจ่วมะขาม ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกของเฮาไก่ทอดตัวนี้เฮาสิเฮ็ดสูตรไก่ทอดน้ำปลาเนาะ แล้วก็เฮาก็ต้องเอาน้ำปลาแช่ไว้ก่อน ระหว่างรอไก่ที่เฮาแช่น้ำปลาไว้ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ ขั้นตอนแรกเลย ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำ น้ำมะขามเปียก เทลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว แล้วก็ใส่น้ำตาล อันนี้ได้เลย ต้นหอมผักชี ผักชีไปเรื่อยที่เราเตรียมไว้ เสียงชัดไม่ชัดยังไง คอมเมนต์มาให้ในเด้อจ้า มือใหม่เนาะมือใหม่ นี่จ้า เราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่ว เป็นน้ำจิ้มมะขามนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงไก่ ไก่เราแช่น้ำปลาไปแล้วมันได้รสแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปเราจะเอาเนี่ยจ้ะ แป้งทอดกรอบ ยู เอฟ เอ็ม เนี่ย ทอดกรอบดีขนาดตัวเนี้ย ผู้ใดมีลูกนะ เอามาชุบ เอาปลามาชุบแป้งตัวนี้เนี่ย ทอดรับรองว่าลูกกินข้าวหลาย อ่ะ เราก็จะโรยแป้งไปเลย นี่ใช้สูตรโรย โรยสดๆเลยนะ ไม่ต้องให้มันอุ้มแป้ง ประมาณแค่นี้พอ พอน้ำมันเดือดได้ทีแล้วฮะกะ เอาไก่ลงเลยจ้า เป็นอย่างเราต้องทอดในหม้อ เพราะว่าเขาทอดปริมาณน้อยไก่เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง รอไก่สุก ตอนนี้ไก่ก็เริ่มเหลืองแล้ว เราก็ตักใส่จานได้เลยจ้า อ่า พอจัดใส่จานแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ คู่กับน้ำจิ้มแจ่วมะขามแซ่บๆ เสร็จแล้วจ้า นี่เลยจ้า ปีกไก่ทอด น้ำจิ้มแจ่วมะขาม เดี๋ยวแม่อมจะชิมให้เบิ่ง ตอนไหนดีเนาะ ตอนนี้แล้วกัน อืม เด็ดของเขาจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากให้เบิง เบิงแล้ว อยากให้ทำ เมนูอย่างก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ เดี๋ยวแม่นาวาจะพาทำให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ แซ่บนัวอูมามิค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คอมเมนต์ลงมาเยอะๆนะคะ